ถ้าแบบเราไปอยู่กับเขาแล้วเขาแบบฟังแนวหมอลำหรือแบบว่าแนวที่เราไม่อินเลย เราก็อาจจะอึดอัดเวลาอยู่กับเขามันก็อาจจะลำบากแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่เป็นตัวเอง ก็นั่งกินเหล้ากันอยู่เปิดเพลงป๊อปอยู่ ก็เปิดสิริพรอำไพพงษ์ขึ้นมาเลยอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบบางทีก็ไปกินข้าวกินอะไรอย่างเงี้ยเต้นหมอลำออกมาอะไรอย่างเงี้ยก็แค่นั้นเองเราก็อึดอัด
ทำความรู้จักผู้ชายคนนี้ให้มากขึ้นและอย่าเพิ่งดับไฟจนกว่าผมจะให้สัญญาณ
มีอีกเรื่องหนึ่งที่สาวๆควรจะต้องรู้เกี่ยวกับผมครับเรื่องสเปคผู้หญิง คือผมเป็นคนชอบผู้หญิงที่เรียกว่าผู้หญิง taste ดี เช่นแบบฟังเพลง taste โอเคหรือแบบว่าใช้ชีวิตอย่างเรื่อง taste ในการฟังเพลงเนี่ยเออผมเองเนี่ยฟังพวกแนวป๊อปกับ อาร์ แอนด์ บี คือผมเคยเจอเพื่อนหรือแบบว่าคนคุยเก่าอย่างเงี้ยถ้าแบบเราไปอยู่กับเขาแล้วเขาแบบฟังแนวหมอลำหรือแบบว่าแนวที่เราไม่อินเลย เราก็อาจจะอึดอัดเวลาอยู่กับเขามันก็อาจจะลำบากแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่เป็นตัวเอง ก็นั่งกินเหล้ากันอยู่เปิดเพลงป๊อปอยู่ ก็เปิดสิริพรอำไพพงษ์ขึ้นมาเลยอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบบางทีก็ไปกินข้าวกินอะไรอย่างเงี้ยเต้นหมอลำออกมาอะไรอย่างเงี้ยก็แค่นั้นเองเราก็อึดอัดคือก็อยากจะให้แฟนฟังเพลงแนวเดียวกัน เพราะว่าถ้าเราอยู่ด้วยกันเราใช้ชีวิตด้วยกันเนี่ยเราฟังเพลงแนวเดียวกัน มันก็ค่อนข้างที่จะไปด้วยกันง่าย นอกจากเรื่องการฟังเพลงก็มีเรื่อง รสนิยมในการกินอย่างผมเนี่ยเป็นคนชอบกินข้าว แล้วก็สลับกับกินอย่างอื่นได้ก๋วยเตี๋ยวก็พอกินได้ อาหารฟิวชั่นต่างประเทศก็กินได้ครับ เมนูเดียวที่ผมสามารถกินเดิมๆทุกวันได้คือหมูกรอบ แต่ว่าถ้าเมนูอื่นก็ไม่สามารถ คือผมเคยเจอคนที่กินก๋วยเตี๋ยวมาทุกวันแล้วผมต้องอยู่ผมอึดอัดมากเลย ผมไม่เป็นตัวเองเลยพอแยกกันกินสักพักก็ไม่ค่อยได้ไปกินข้าวด้วยกัน แล้วก็ก็ห่างกัน taste นี่มันบ่งบอกได้ถึงนิสัยใจคอรวมถึงวิธีการพูดที่ผมเจอมามันประมาณแบบว่าพูดจาเหมือนแบบกดเราดูถูกเรา คือเธอหน้าตาไม่หล่อเลย เขาหาเงินเดือนเดียวได้มากกว่าผมหาได้สามเดือนอีกอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกแบบน้อยใจเหมือนกันนะบางที มันก็ได้คำตอบกับตัวเองว่าจริง ๆ แล้วเออเราต้องการคนแบบไหน เราต้องการคนที่คุยกันดีๆคุยกันด้วยเหตุด้วยผล แล้วก็ให้กำลังใจกัน ฝากถึงสาวๆที่ยังเปิดไฟอยู่นะครับ หมอลำอาจจะไม่ใช่ทาง แต่ตอนนี้ใจบางอยากได้คุณเป็นแฟน อย่าเพิ่งปิดไฟกันนะครับ
เอาล่ะโดยสรุปก็คือว่าคุณก็อยากจะคบกับคนที่เขาชอบอะไรคล้ายๆกัน
ใช่ใช่
อืมก็เป็นเรื่องปกตินะ
คล้ายๆกัน
เวลาที่เราอยากได้คนข้างๆอ่ะ ถ้ามันไลฟ์สไตล์ใกล้กันอ่ะ
ครับ
มันจะไปด้วยกันได้ดี
ใช่คืออย่างที่ผมบอกเรื่องอ่ะเรื่องก๋วยเตี๋ยวก่อนเรื่องก๋วยเรื่องอาหารเนี่ยไม่ได้มีปัญหาแต่ว่าเราชอบกินที่มันแบบว่าสลับกันหลากหลายมากขึ้นแค่นั้นเอง
อืม แปลว่าคุณเคยเจอคนที่แบบอาทิตย์หนึ่งกินทุกวันเจ้านี้เจ้านี้
กินทุกวัน ทุกมื้อ ทุกมื้อสามมื้อทุกวันอะไรอย่างเงี้ยเราก็
กลัว
เออใช่
เหมือนมีแผลในใจ
โอเคส่วนเรื่องเพลงเรื่องเพลงนี่จริงๆแล้วผมไม่ได้ติดกับแนวไหนแต่แค่ผมเคยเจอมาแล้วถ้า taste ไม่ตรงกันอะลำบากหรือเปล่าอะไรอย่างงี้มากกว่า
คือพูดง่ายๆว่าหมอลำเนี่ยมันไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่มันไม่ใช่แนวที่เรารู้จัก
ครับ ใช่
หรือถ้าเกิด
แล้วฟังไม่ออก
เอ่อเราไม่ได้รู้จักแต่เราไม่ได้มีความรู้สึกว่ามันเป็นมันมันไม่ดีหรือมันอะไรยังไง
ใช่ อย่างหมอลำอินดี้ก็ฟังได้ไม่ได้ติดอะไรที่กังวลที่สุดก็อย่างเรื่องสุดท้ายเรื่องการพูดจาก็คือผมเคยเจอคนที่พูดจาไม่ดีใส่มามาค่อนข้างบ่อยก็เลย อยากได้คนพูดดีๆด้วยการให้กำลังใจกันมากกว่าครับผม
อยู่แล้ว support ซึ่งกันและกันไม่บั่นทอนไม่
ครับ
toxic
ใช่ใช่ใช่ประมาณ